กลับมาช่วงนี้นะคะ เรายังคงพาคุณผู้ชมไปร่วมไว้อาลัยนะคะ กับการจากไปของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณค่ะ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เป็นการสวดพระอภิธรรมศพคืนสุดท้ายค่ะ ก็ยังคงมีเหล่าศิลปินนักร้องตลกรุ่นใหม่รุ่นเก่านะคะ รวมถึงแฟนเพลงไปร่วมไว้อาลัยค่ะ เต็มสนามหน้าโรงเรียนวัดวังน้ำเย็นนะคะ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็ร่วมกันผลัดเปลี่ยนขึ้นไปร้องเพลงเพื่อเป็นการไว้อาลัยกับศิลปินแห่งชาติราชาเพลงแหล่กันเป็นจำนวนมากค่ะทั้งพี่ยิ่งยงยอดบัวงามนะคะ
ฮะ
คุณทศพลหิมพานต์เสรีรุ่งสว่าง เอกชัยศรีวิชัย อาภาพรนครสวรรค์ คุณเปาเปาวลี แจ็คธนพลและอีกมากมายเลยทีเดียว
ใช่ครับโดยหลังจากการสวดพระอภิธรรมครบ 9 คืนนะครับซึ่งในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับเป็นคืนที่ 9 คืนสุดท้ายครับทางครอบครัวแล้วก็ก่อนที่ญาติๆครับจะเคลื่อนนะครับจากโรงเรียนวัดวังน้ำเย็นครับเอาศพไปเก็บไว้ที่บ้านนะครับโดยเมื่อวานนี้ครับวันอาทิตย์ที่ 23 มกราคมนะครับกลุ่มศิลปินนักร้องลูกทุ่งครับและแฟนเพลงครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวครับได้เคลื่อนร่างของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับกลับบ้านเพื่อรอกำหนดการนะครับพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับโดยกลุ่มศิลปินนักร้องลูกทุ่งแฟนเพลงนะครับแล้วก็พร้อมกับครอบครัวได้เคลื่อนขบวนครับย้ายร่างของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับ นะสถานที่นี้นะฮะระยะทางประมาณ 800 เมตรครับใช้ระยะเวลาประมาณ 30 นาทีครับนะจากแถวตั้งแถวที่โรงเรียนวัดวังน้ำเย็นนะฮะอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีไปที่บ้านของคุณพ่อไวพจน์นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับขบวนเกียรติยศข้าราชการนะคะ แต่งชุดนำโดยนายอำเภอบางปลาม้าค่ะ ศิลปินนักร้องลูกทุ่งนะคะ มีทั้งแม่ขวัญจิตศรีประจันศิลปินแห่งชาติ สัญญาพรนารายณ์จอมขวัญกัลยา และแดนเซอร์ของวงดนตรีลูกทุ่งค่ะ ชุดกลุ่มชาติพันธุ์ ไทยทรงดำ ไทยพวน ลาวเวียง ไทยจีน ปิดท้ายด้วยพี่น้องประชาชนชาวบ้าน วังน้ำเย็นนะคะ และแฟนเพลงนับพันคนค่ะสำหรับร่างของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะคะ จะตั้งอยู่ที่บ้านเป็นเวลา 100 วัน โดยจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมศพทุกคืนวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ จนครบ 100 วันนะคะ เพื่อที่จะรอพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไปนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมเรียกว่าสมเกียรติของความเป็นบรมครูมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าตัวของพ่อจะจากไป แต่ว่าความรักที่แฟนเพลงที่ลูกศิษย์ลูกหามีต่อพ่อยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ
ครับ ใช่แล้วละครับก็ยังคงติดตามผลงานของพ่อได้นะครับแล้วผมเชื่อว่าผลงานของพ่อก็ยังอยู่ในใจของพวกเราอย่างแน่นอนนะครับ